สวัสดีนะครับ มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง ปีเตอร์ D.I.Y นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ติดตั้งปลั๊กกาวคู่นะครับบล็อก สี่คูณสี่ แบบนี้นะครับ ก็ติดตั้งกันไม่ยากนะครับ เดี๋ยวดูตามวิดีโอผมไปนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างนะครับ ระหว่างดินกับ L นะครับ ดินและ L แล้วก็ลายนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับ รุ่นใหม่ๆนี่จะมีบอกนะครับ เดี๋ยวเรามาจะมาต่อออกสวิตช์กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพลิกดูด้านหลัง ผมได้เดินวงจรไปแล้วเล็กน้อยนะครับ ก็เห็นไหมครับสัญลักษณ์นะครับ เวลาเราประกอบติดตั้งเต้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ดูสัญลักษณ์นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ เห็นไหมครับ ที่แข็งๆอยู่เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ N นะครับ ตัว N N เนี่ยคือ neutral นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์สีเขียวก็คือ สัญลักษณ์ตัวสายกาวนะครับ หรือตัว G นะครับ สายกาว นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสัญญาณไฟนะครับ ไฟนี่จะใช้น้ำตาลตลอดนะครับ คือสายลายนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ สายลายตัวนี้นะครับ ที่ผมเสียบเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเหลืออีกช่องหนึ่งนะครับ เอาไว้เก็บไว้ช่องหนึ่งนะครับ มันจะมีให้มาอย่างละสองช่องนะครับ นี่นะครับ วิธีการต่อก็เอา นะครับ เห็นไหมครับ ต่อเข้าสวิตช์นะครับ เอาไล่นะครับ เข้าไปผ่านสวิตช์นะครับ แล้วก็ไปรอออกอยู่ตัวหนึ่งนะ เห็นไหมครับ อันนี้ช่องเสียบ เอาเดี๋ยวเอาสายเมนมาเสียบเข้ากับ สองสามช่องตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ตามสีเลยนะครับ ก็เสียบตามสี เห็นไหมครับ นี่นะหน้าตาอยู่แบบนี้เลย นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเห็นไหมครับ มันจะมีอย่างละสองช่องสองช่องนะครับ ตัวละมันจะมีอย่างละสองรูสองรูนะครับ แล้วก็เสียบไว้อย่างละรูก่อนนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ เราก็ค่อยเอาสายไอ สายต้นทางมานะครับ ก็คือสายเมนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีสามสีเหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยว ก็ดูสีนะ เห็นไหมครับ เป็นสีฟ้า สีฟ้านี่เป็นสายนิวทรัลนะครับ แล้วก็สายกาวสีเขียวนะครับ แล้วก็สายลายสีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยว เราก็เสียบเข้าไปทางสายลายแล้วก็ไปผ่านสวิตช์ผ่านสวิตช์รอที่สวิตช์นะครับ แล้วก็ไปออกไปอีกตัวหนึ่งเป็นสายสัญญาณลายเดียวกันนะครับ แล้วก็สายสีเขียวนะครับ สีเขียวนี่ก็เป็นสายสายดินนะครับ ก็วิ่งเข้าไปนะครับ ไปหา อีกเต้าหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะเป็นสายสีฟ้านะครับ ก็เป็นสายนิวทรัลนะครับ เสียบเข้าไปก็ได้ทุกสายเลยนะครับ นี่นะครับ สีน้ำตาลจะมีไฟนะครับ แล้วก็สีเขียวกับสีนิวทรัลนี่จะไม่มีไฟนะครับ ก็เราก็เสียบให้ถูกรูนะครับ อันนี้คือเป็นชุดของสายเมนนะครับ ที่เข้ามาเต้ารับนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เดินวงจรแคปวงจรนี้ไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาออกสวิตช์ไฟนะครับ พอกดสวิตช์ปั๊บจากไฟสายสีน้ำตาลนะครับตะกี้นะครับ สายสีน้ำตาลตะกี้นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ นี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ก็ไม่ยากนะบล็อกสี่คูณสี่ นะครับ มาใส่สี่คูณสี่แบบนี้นะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับ เปิดคลิปวิดีโอย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง ปีเตอร์ D.I.Y กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ พอนิ่มๆไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย